วันที่ 7 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในการเปิดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ประจำปี 2566 ณ ห้องฟินิกซ์บอลรูม อาคาร Impact Exhibition Center เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นของรัฐบาล ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ การดำเนินงานต่อต้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทย สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการต่อต้านการค้ามนุษย์ให้แก่ประชาชน ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานภาครัฐส่วนกลางและส่วนภูมิภาค องค์กรพัฒนาเอกชน องค์การระหว่างประเทศ รวมทั้งสื่อมวลชน เพื่อผนึกกำลังของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับในเวทีระดับสากล การจัดงานในครั้งนี้ได้กำหนดหัวข้อหลักภายใต้แนวคิด Together We Can หยุดค้าคน เพื่อสื่อถึงการรวมพลังทุกภาคส่วนในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย กิจกรรมที่สำคัญภายในงานประกอบด้วยพิธีการมอบโล่รางวัลเกียรติยศแก่บุคคลต้นแบบบุคคลดีเด่น หน่วยงานดีเด่น ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และจังหวัดต้นแบบตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติในการเป็นแบบอย่างที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์ จากการมุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายในพิธีการมอบรางวัล จึงมีผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลที่สำคัญหลายรางวัลได้แก่ รางวัลบุคคลต้นแบบด้านการปราบปรามการค้ามนุษย์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้แก่ 1. พันตำรวจเอกกึกก้องดิศวัฒน์ผู้กำกับการ 5 กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ 2. พันตำรวจเอกปรเมศโพยนอกผู้กำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจน้ำ 3. พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนและหัวหน้าชุดไทยแขกตำรวจภูธรภาค 4 4. พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5และรางวัลหน่วยงานดีเด่นด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ได้แก่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคการประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและในฐานะผู้อำนวยการศูนย์
ครับก็วันนี้เป็นวันที่ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนะโดยรัฐบาลนะฮะโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแล งานด้านการค้ามนุษย์นะของประเทศไทยนะครับ ก็ได้กำหนดจัดให้วันนี้เป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับนะซึ่งก็เป็นวันสำคัญเป็นวันที่รณรงค์นะครับนะเพื่อจะให้ ทุกฝ่ายนั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับและเพราะฉะนั้นสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนี้นะครับนะผมเองก็ดีใจมาก แต่สิ่งที่ดีใจมากกว่านั้นก็คือ ลูกน้องนะฮะทุกคนคนทำงานอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ได้รับรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่บ่งบอกนะครับนะว่าการทำงานเรามีประสิทธิภาพมากขนาดไหนก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างก้าวกระโดดนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบ.ตร.เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ เมื่อท่านผบ.ตร.ให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับนะนอกเหนือจากการรับรางวัลก็คือการที่ลูกน้อง หลายๆคนเนี่ยนะครับที่เป็น ชุดทำงานแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจทำงานมาเป็นแรมปีเนี่ยได้รับรางวัลนะครับในเรื่องของการเป็นบุคคลต้นแบบนะการเป็นข้าราชการต้นแบบต่างๆในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้น จากวันนี้ไปนะครับนะผมก็มองว่านะการต่อต้านการค้ามนุษย์สำหรับประเทศไทยนะครับนะจะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนะเพราะว่าการ ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การทำลายความมั่นคงของมนุษย์เหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่วันนี้ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยเพียงเดียวเป็นเรื่องที่ทั้งโลกนะครับ ให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของการรับรางวัลนะครับนะก็เป็น พลังนะครับที่จะทำให้ ทีมงานนะขับเคลื่อนและเดินหน้าแล้วก็ต่อสู้กับกระบวนการเหล่านี้ต่อไป ในปีนี้นะครับนะประเทศไทยเราเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพนะครับเรื่องการประชุม ซึ่งเป็นการประชุมที่เริ่มต้นจัดในฟิลิปปินส์นะครับนะ ใช้ชื่อว่า Manila Dialogue นะฮะแต่ปีนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยรับมาเป็นเจ้าภาพนะครับในนามของประเทศไทยนะฮะก็จะใช้ชื่อว่า Bangkok Dialogue นะครับนะก็รวมทั้งหมดนะทั้ง FBI ทั้ง HSI นะครับนะรวมถึงสถานทูตต่างๆวันนี้ความสำคัญของการทำงานก็คือ ความร่วมมือนะครับในการต่อต้านการค้ามนุษย์ หน่วยไหนก็จะทำเพียงหน่วยเดียวไม่ได้นะครับ
รางวัลอันทรงเกียรติจากการจัดกิจกรรมวันต่อต้านการค้ามนุษย์ในครั้งนี้ ถือเป็นเครื่องยืนยันให้เห็นถึงความตั้งใจของทุกภาคส่วน ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปการช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อและผู้ได้รับผลกระทบจากการค้ามนุษย์อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือยืนยันความสำเร็จในด้านการบังคับใช้กฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามนโยบายเร่งด่วนของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและการดำเนินงานของศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคการประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคการประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย